นะ
เอาเลยครับ
อ่ะพี่เบิร์ดฮะ ความรู้สึกตอนที่ออกจาก GMMTV เป็นไงบ้างตอนนั้นที่โพสต์มาว่าเอ้ยเราถึงเวลาที่อยากออกไปทีวี
ก็มันก็ผมผมก็อยู่มานานเหมือนกันเนาะแล้วก็ผมว่ามันถึงจุดที่แบบเหมือนตอนเนี้ย มันก็ถึงจุดที่ผมรู้สึกว่าต้องได้เดินทางตัวเองที่ตัวเองเลือกแล้ว แล้วก็มันก็มันก็หมดสัญญาแล้วก็เราก็ได้เดินออกมาหาแบบรู้ทางตัวเองธุรตอนนี้ธุรกิจก็เยอะแล้วอะไรเงี้ยครับตอนนี้ก็แบบเหมือนพยายาม เรียกว่าหาเส้นทางใหม่ๆไป explore ตัวเองไป explore โลกไปอะไรพวกนี้ก็เลยรู้สึกว่าเออมันก็น่าจะถึงเวลาแล้วครับ
การที่
จริงๆจริงๆมัน
ก็เลยคุยกับทางผู้ใหญ่
ใช้เวลาตัดสินใจนานไหมกว่าจะแบบว่าเฮ้ยเออ
นานเออ
นานเหมือนกันครับนานเหมือนกันแล้วก็ ตอนที่คุยกับพี่ถาตอนวันออกมาก็ ก็เศร้ามากเหมือนกันเพราะมันเหมือนแบบผมเดินออกจากลานจอดรถผมก็รู้สึกว่าแบบ มันมันเหมือนบ้านอ่ะเออมันเหมือนบ้านแล้วก็รักที่นี่มากอะไรเงี้ยครับแต่ว่าก็
เออ
ผมคิดว่าคุยกับพ่อแม่คุยกับเพื่อนคุยกับ พี่ๆหลายๆคนเขาบอกเออจริงๆมันก็มึงออกมาอยู่เองมันก็น่าจะพอไหวแล้วอะไรเงี้ยอืมก็
อืม
ออกมาเป็นอิสระ
เลยลองดู
ก็
มันเคว้งไหมแรก
ไม่ ความรู้สึก
เคว้งไหมแรกๆอะครับผมว่าแรกๆอาจจะยังไม่เคว้ง
ๆอ่าเหรอ
อ่า
เพราะทุกคนก็แบบหุยออกมาแล้วออกมาแล้วอะไรเงี้ยแต่สักปีสองปีอันนี้ไม่แน่อ่าก็แต่ว่าก็ฝากด้วยครับ
อ่า อ่า
อื มตอนนั้นพี่ถาเขามีทักท้วงอะไรไหมฮะว่าตอนที่ไปคุยยื้อว่าเอ้ยอยาก
เขาก็ถามว่าคิดคิดดีแล้วใช่ไหมที่นี่ก็ยังเป็นบ้านอยู่นะอะไรเงี้ยแต่พี่ถาเขาบอกว่าก็เคารพการตัดสินใจแล้วก็เมื่อไหร่ที่รู้สึกว่าไม่ไหว เหนื่อยหรืออะไรก็ยังกลับมาหาได้เสมออะไรเงี้ย
ตอนนี้เจอภาวะนั้นหรือยังคะแบบเหนื่อยหรือไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยระหว่างการรับงานตอนนี้
ครับพี่ถาเขาว่าน่ารัก ตอนนี้ ไหวครับแต่เหนื่อยฮะ
เหนื่อย <laughs> ยากในการ
เพราะอะไรคะเหนื่อย
มันทำ
manage เหรอ
มันมันก็ทำเพราะเราออกมาเราต้องทำทุกอย่างเองเราต้องติดต่อเองต่อให้เรามีผู้จัดการใหม่ก็แล้วแต่แต่ว่าจัดงานหรือว่าเอ่อการคิดงานทุกอย่าง creativity ทั้งหมดเรา process งานทั้งหมดเราคิดเองตั้งแต่ต้นจนจบเลยครับใช่
process งานทั้งหมด จบ
แต่มันก็มีข้อดีอยู่ใช่ไหมครับกับการสแกนงานด้วยตัวเอง
ใช่ครับก็ก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียใช่การข้อดีก็คือเหมือนแบบเราได้เลือกเองตัดสินใจเองคิดเองคือเราเราจะชอบทุกงานที่เราทำออกมาเองทั้งหมดเราจะภูมิใจกับงานที่เราทำทั้งหมด
อืม
แต่
จริงๆ
การที่มีส่วนร่วมในการเลือกงานด้วยตัวเองทั้งหมดอะค่ะมันทำให้ ทิศทางการทำงานมันเหมือนเดิมไหมคะอืม
เออเป็นยังไง
ผมว่ามันทำให้ได้ โตขึ้นอีกเหมือนแบบพอเราได้ตัดสินใจที่จะทำทุกอย่างเองคิดเองหนึ่งสองสามสี่เราได้รู้ process แล้วว่าอ๋อที่ผ่านมาเนี่ยเขาต้องทำหนักขนาดไหนเขาต้องคิดอะไรขั้นตอนอะไรขนาดไหนมันทำให้เรารู้สึกว่าเออเนี่ยแหละเราได้ทำงานจริงๆและได้โตขึ้นจริงๆอืมได้ก้าวผ่าน
อ่า
ช่วงเวลาที่ดีขึ้นเลย
แต่ว่าทิศทางการทำงานเหมือนเดิมใช่ไหมคะแบบก็มีงานหลากหลายเพิ่มมากขึ้นไหมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับแล้วก็กลับมาโฟกัสเอ่อ YouTube มากขึ้น
อ่า
ใช่
แสดงว่าเฟยก็คือยังจะเป็นฟรีแลนซ์ต่อไปไม่ได้แบบว่า
เออจะไปสังกัดไหนหรือว่าอะไร
มองในอนาคตไปสังกัดไหน
ใช่ครับคิดว่าเป็นฟรีแลนซ์ต่อไปครับแล้วก็ตอนนี้ไปทำธุรกิจหลายอย่างด้วยก็โอ้เวลาก็ค่อนข้างน้อยพอสมควรใช่ครับ
เนาะอืม
น้องน้องๆใจหายไหมเพราะเราก็รุ่นบุก
เออเราอยู่อยู่อยู่ที่นั่นมานานความผูกพัน
โอ้ยมันก็ไม่ขนาดนั้น
<laughs> ความผูกพันกับน้องๆในค่ายหรืออะไรอย่างเงี้ย
ก็ ก็มีมีพวกเอ่อณนนท์มีมาร์กอะไรเงี้ยมันก็ยังทักมาบ้างครับใช่แต่เรียกว่าใจหายมันก็คงไม่ขนาดนั้นเพราะว่า
อ่า
ก็ยังเจอตามงานเมื่อวานยังเจอนนนท์อยู่ใช่ใช่
อ่า
ผมว่าวงมันก็แคบๆแหละมันก็ไม่ได้หนีหายไปไหนใช
อ่า ได้ไม่ได้ไหน่อ่าอ่ะอีกเรื่องหนึ่ง
ส่วนใหญ่
เอาเอาเรื่องคอนเสิร์ตกันนะ
เขาทักอ่ะอ่ะต่อเลยค่ะเขาทักมาว่าเลยเหรอคะถ้างั้นเรื่องที่เขาทักมาเนี่ยเขาคิดถึงหรือว่ายังไง
เอาเรื่อง
เป็นยังไงบ้างเฉยๆอะไรอย่างนี้เลยพี่เป็นยังไงบ้างพี่โอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วทักมาพี่ผมล็อกก๋วยเตี๋ยวได้ไหม
อ๋อ
อ่า
โอ้ยฮอต
อ๋อ
เออ
นะร้านก๋วยเตี๋ยวนี่ฮอตนะเออ
ครับผม
ถามเรื่องคอนเสิร์ตคุณอิงหน่อยเขาเปิดตัว
คุณอิงหน่อยอ่ะ
ครับ
แฟนคุณไม่ถอนหายใจเหมือนโล่งใจเลย
เหมือน
ครับ
เออ
หลุดออกจากวงโคจรทุกทียังไง
มัน มันก็เก็บไว้นาน ก็เก็บไว้นานผมก็ลุ้นอยู่ว่าเมื่อไหร่อะไรเงี้ยแล้วก็จริงๆผมก็คุยกับมันตั้งแต่
คุยกับเขาเขา
คุยอ๋อคุยกับ
ให้เกียรติเพื่อนสาว
อ๋อโอเคครับคุยกับคุมอิง คุยกับอิงตั้งแต่ก่อนหน้านั้นแล้วมันก็บอกว่ายังไงดีจะพูดดีไหมหรือจะไม่พูดดีหรืออะไรเงี้ยพอวันงานผมก็ยังไม่แน่ใจว่า เขาจะพูดไหม แต่พอเขาพูดจริงๆผมก็ดั้งเดากับพี่พัชชวิรักษ์อะครับว่าจะพูดตอนนี้เลยไหมจะพูดตอนนี้เลยไหมพอพูดจริงผมก็เหมือนแบบ ถึงเวลาแล้วเพื่อนได้ปลดปล่อยแล้ว
แต่ว่าเรารู้มาตลอด
รู้มาตลอดครับรู้มาตลอด
รู้มาตลอดรับรู้มาตลอด
รับรู้มาตลอดครับ
อึดอัดไหมตอนที่ก็รับรู้มาตลอดแต่เวลามี
มันมันก็ไม่ได้อึดอัดแล้วแต่มันก็เหมือนแบบ
พอดี
เขินก็เขินไม่สุดอ่า เขินก็เขินไม่สุดจะแซวก็แซวไม่ได้อ่า บางทีเรามีเพื่อนเรามีแฟนเราก็อยากจะแอะนิดนึงแล้วก็ไม่กล้า
อ่าแล้วตอนนี้แอะได้เลย
โอ้พร้อมครับเต็มที่เลย ผมพร้อม
อ่ะแต่ว่า
เราก็ดีใจเกินเบอร์อยู่
เออ
ตื่นเต้นด้วยตื่นเต้นมันลุ้นพอมันลุ้นแล้วพอมันปลดปล่อยมันก็แบบเขินไง
อ่า
แล้วตอนที่เรามีข่าวกับคุณอิงแฟนเขาแฟนคุณอิงมา
เขา
เออคุณเออคุณบุ๊คเขาไปมองใจไหม
คุณ เขาเข้าใจอยู่เขารู้
โอ้เขาตลกครับ
อ่ะ
เออ
เขาตลกเขาตลกเขารู้เขารู้ว่าอ๋อเฟยได้สบายมาก
ไม่ตลกอ่ะ
อ่ะแต่วันนั้น
รีวิวรีวิวความหวานคู่นี้หน่อยได้ไหมคะ
อะไรนะครับ
รีวิวความหวานของคู่อิงหน่อย
ความหวานคู่นี้เป็นไง
อุ้ย เอ้ยไปถามเขาเองดีกว่า
ก็ยังไม่เจอเราเราในฐานะที่แบบเชียร์มาตลอดอะไรเงี้ย
เขาก็คู่รักทั่วไปเขาคนรักกันทั่วไปเขาก็ดูแลกันครับดูแลกันไม่ได้แบบมีโมเมนต์แบบอะไรขนาดนั้นอุ้ยพูดไม่ได้พูดไม่ได้
อ่าแต่แต่แต่ในวันนั้นคนก็ไปโฟกัสคนสาวๆที่นั่งข้างคุณโจลิน
อ๋อ
เออ
เอ้ายังไงอะไรอ่ะ
ไปเออ
น้องครับ
อ่า
มาด้วยกันแล้วก็นั่งข้างด้วยกันเฉยๆใช่เพราะว่าจริงๆมีพี่ออฟอีกคนนึงแต่พี่ออฟมันยืนอยู่ข้างหลัง
อ่า
อ่า
แต่เขาโฟกัสตั้งแต่คุณเริ่มเล่นซีรีส์กันแล้วนะ
ครับ
เออ
ก็ไม่ได้มีอะไรครับเพราะน้องน้องก็มาดูด้วยกันไอ้อิงเขาก็ฝากบอกว่าให้โจลินกับพี่ออฟมานั่งกับเฟย
อ่า
อ๋อนึกว่ากับคุณอิง
คิดว่าเปิด
เห็นแล้วครับเห็นคอมเมนต์อยู่ครับแต่ว่าเออไม่ใช่ครับไม่ใช่ฮะ
กัน เออผีไม่ผลักเนาะไม่มีอะไรผลักเข้าหา
ให้แน่ชัดให้
ไม่ผลักผีไม่ผลัก
กันเนาะไม่ผลัก
ผีมีหลายตัวจังเลยนะ จะผลักกัน อ๋อตรงนี้แหละครับโอ้จะผลักกันให้ได้ทุกคู่เลยไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่
นึกว่าเบนเข็มแล้วเพราะพี่เตบอกว่าจะคบแต่คนนอกวงการเท่านั้นเลย
ใช่ไม่ไม่ครับไม่ไม่ครับอ่ะเหมือนเดิมครับยังเหมือนเดิม
อ่า
ยังเหมือนเดิมใช่ไหมเหมือนเดิมใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าอ่ะอีกเรื่องหนึ่งล่าสุดที่คุณโพสต์เกี่ยวกับ
คุณก้อย
ไม่ใช่โพสต์อะไรนะ
อ๋อเรื่องมิ
งานมิจฉาชีพ
งานอ๋องานเข้าเหมือนกันคนเหมือน
อ๋อ อ๋อ
โดนมิดมิดมิดเข้าหาเหมือนกัน
อันนี้ผมขอแก้ข่าวเลยแล้วกันนะ
อ่าขอแก้ข่าวเลย
ไม่ใช่ผมแค่แชร์เฉยๆครับ
อ๋อเออแต่คนโยง
แชร์ข่าวเฉยเหรอคะ
ใช่คือผมผม
คนโยงแต่คน
ก็จริงๆก็ผมรู้เรื่อง
อ่า
อ่าแล้วก็รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
อืม
แต่ว่าก็อาจจะไม่ได้ละเอียดนะครับคิดว่าวันนี้เขาน่าจะโหนกระแสมั้งครับวันนี้
อ๋อ
ใช่ครับ
อ๋อ
หมายถึงว่าทางทาง ทางทาง
ทางทางคนทางทางคนที่มีอคติ
ทางตัวผู้หญิงที่เป็นข่าวน่ะไปออกกระแส
อ่า แต่
ถ้าไม่รู้ไม่แน่ใจเหมือนกันครับแต่ว่าก็ ผมไม่เกี่ยวผมแค่แชร์ข่าวใน Facebook เฉยๆไม่ได้โดนอะไรไม่ได้โดนอะไร
เราไม่ได้โดนอะไร
แต่เราก็รับรู้เรื่องนี้วงการมาสักพักแล้ว
ก็รู้มาคร่าวๆครับรู้มาคร่าวๆใช่ครับ
อืม มีผู้เสียหายเยอะไหมที่เรารู้มาว่าเออคนที่ที่เพื่อนเพื่อนในวงการที่โดนอะไรอย่างเงี้ย
คิดว่าถ้าที่รู้ก็ประมาณหนึ่ง
อืม
ใช่
เหตุผลที่เราอยากแชร์ตอนนั้นเพราะอะไรอย่างคนอาจจะงงเอ้ยไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเราทำ
เออนึกว่านึกว่าเราโดนด้วย
ไม่ไม่เกี่ยวครับก็แค่แค่เห็นข่าวเห็นผมแชร์ต่อๆกันมาครับ
อ่าเหมือนเตือนภัยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่มีเพื่อนมีเพื่อนใช่ใช่ ใช่ครับไม่เกี่ยวผมไม่เกี่ยวครับ
แค่ใช้เฉย
แชร์เฉยๆครับ
โอเคนะ
โอเค
โอเค
ขอบคุณค่
อ่ะก้อยอ้อ
เอาก้อยหน่อย
ะ
ก้อยก้อย
คนบอกต้องไปเข้าแถวรอ
<laughs> เออผมเป็นพ่อสื่อเนาะ
เออใช่
โอ้ชอบ
อ่ะยอมรับแล้วใช่ไหมว่าเราเป็น
ผมเป็นสาวสาววายเป็น feel นั้น
เอ อ
ก็ คือผมก็แค่แซวเพราะว่าพี่ทีมเขาก็มาแซวใช่ไหม
เออ
ผมแต่ผมก็รู้สึกว่าเออเพื่อนผมก็ต่อแถวอยู่นะ
แต่คุณชงให้เพื่อนคุณสนั่นมากเลยนะ
ก็ ผมชอบชงครับ
อ่า
เพื่อนผมมันชอบเขินผมก็ชงให้มันยิ่งเขินเลย
ไม่หรือว่าคุณเห็นอะไรที่มันเป็นรู้สึกว่ามันมีแววไปต่อได้ที่แบบ
น่าจะชงได้
ชงขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ให้มองจากตาผมเองแล้วกัน <laughs> ผมมันก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะไปได้ถึงไหน
อ่า แสดงว่า มีลุ้นเหรอมีลุ้นเหรอ
ผมไม่รู้ครับไม่รู้ไม่รู้อะแต่เดี๋ยวจะพาไปเดินป่าด้วยกันอยู่
ไม่
อ่า
ใครใครเป็น
อ่า
เตรียมทุกคนลำบากด้วยกันลำบาก
คนทำทริปนี้
เออเออ
ใช่ไหม
ครับก็เป็นการเฟยกับก้อยนัตติดีมครับ
ร่วมทุกข์ร่วมสุขเนี้ย
ก็คือจัดแจงให้เพื่อนเลย
แล้วก็มี อะไรนะครับ
ทริปทริปนี้ก็คือแบบว่าจัดแจง
ใช่ครับใช่ว่าไปเดินไปเที่ยวเฉยๆครับไม่มีอะไรฮะไปเที่ยวเฉยๆใช่ครับ
โอเคก็รอลุ้นกัน
โอเคขอบคุณ
รอ
ดูเนาะ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ถ่าย
ทำไม